ครับผมสวัสดีครับผมก็ขอบคุณนะครับผมท่านที่ช่วยรับกิ่งของเพชรพันล้านมาเลี้ยงไปเลี้ยงครับผม เดี๋ยวมาพูดอธิบายเรื่องกิ่งเพชรพันล้านกัน อันนี้ ผมที่บ้านผมจะมีอยู่สองตอนะ กิ่งแม่เพชรพันล้านเขาจะเสียบกับตอไทย เอาออกจำหน่ายในช่วงเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมก็ยี่สิบกว่าปีเลยนะ อันนี้ที่บ้านมีอยู่สองตออันนี้ตอ ดูว่านานแค่ไหนนะขนาดตอไทยยังใหญ่ได้ขนาดนี้ใหญ่เท่ากับเสาเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแป๊บนึงครับผม อันนี้เกสรนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะมีแลบบ้างแลบน้อยนะก็แล้วแต่ตามตามไม้จะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อันนี้จะตัดกิ่งอันนี้กิ่งใหญ่ๆจะตัดแล้วก็ชำแล้วก็จำหน่ายไปหมดแล้ว แล้วกิ่งเล็กที่แตกใหม่ผมก็จะนิยมเอาไปเสียบนะครับผมไปเสียบอีกกับตอใหม่ จะไม่ค่อยได้ใกล้เขี่ยเกสรนะเพราะว่าที่บ้านจะเลี้ยงไม้สีเยอะ กลัวว่าสายพันธุ์จะเพี้ยนก็เลยใช้วิธีการ เอาไปเสียบเอาแล้วก็ให้ท่านเอาไปเขี่ยเกสรเอาที่บ้านก็แล้วกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะกิ่งเพชรพันล้านเพชรพันล้านจะเป็นไม้ต้นตระกูลของเพชรบรรณา คุณลุงที่ไปอยู่ที่ซาอุนะครับผมนำกิ่งเพชรพันล้านเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ ก็แตกสาขาออกไปก็เป็นหลายสายพันธุ์อันนี้เป็นต้นตระกูลแท้ๆนะของเพชรพันล้านเป็นต้นแรกที่นำเข้ามาอยู่ในเมืองไทย อันนี้หาค่าไหนต้องการไม้เก่าคือจะเป็นของแท้นั่นเป็นของแท้นะ ของแท้ต้องเป็นไม้เสียบนะครับผมเป็นไม้เสียบเป็นเป็นไม้เพาะเมล็ดนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีการเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเพราะ ก็จะเป็นเพี้ยนได้อันนี้เป็นไม้เป็นของแท้แต่ถ้าไหนต้องการเพชรพันล้านผมก็จะเสียบ ก็พอมีกิ่งเยอะพอเสียบนะจะตัดไปเสียบแล้วก็เขาค่อยจะแตกกิ่งใหม่มาใช่ไหมนี่รอยที่ผมตัดไปเสียบแล้วก็จะแตกกิ่งใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะบำรุงดีๆหน่อยจะถอนหญ้าหน่อย อันนี้เป็นเป็นไม้ต้นแรกนะแต่ก่อนเพชรพันล้านต้นต้นต้นนี้นะต้นกิ่งนี้แหละจะมีราคาสูงในสมัยนั้นสูงถึงสี่ล้านบาทเลยนะครับผมสูงถึงสี่ล้านบาทเลย แล้วก็ ด้วย อายุมากก็ได้ได้จากไปแล้วก็ทางสวนเขาก็จะเอาออกมาเสียบแบบนี้ เอามาเสียบนะอันนี้รอยเสียบจะขึ้นปวด เสียบแล้วก็เพื่อเอาออกมาจำหน่ายก็เพื่อ ก็หลายที่นะหลายสวนได้รับไปทางบ้านผมก็ยังมีอยู่สองตอนี่แหละที่รับมานานมากแล้วนะครับผม อันนี้มาอธิบายให้เข้าใจว่าเพชรพันล้านกับเพชรบรรณา จะตัวเดียวกันไหมอันนี้จะเป็นต้นตระกูลของเพชรบรรณาเลยนะคือเพชรพันล้าน ก็ถ้าเราไปแล้วนะครับผมไปเลี้ยงสมบูรณ์แล้วก็เอาไปเขี่ยเกสรได้อันนี้เป็นไม้ที่เขี่ยเกสรได้นะไม้ไม้เสียบอ่ะเขี่ยเขี่ยเสียเกสรได้ แต่ว่าถ้าเป็นไม้เพาะเมล็ดนั่น อันนั้นผมจะเป็นเพชรบรรณานั้นผมจะรับมาจากสวนเพชรบรรณาโดยตรง อันนั้นจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับผมหากมีทุนก็จะไปรับมานำเสนอเพชรบรรณาก็ ก็ นานเห็นบอบอกไปว่ามาดลงไหม เอาลืมคำพูดเองไปแล้ว เพชรบรรณากับเพชรพันล้านก็ตัวเดียวกันนะสรุปว่าตัวเดียวกันแต่ว่าเพชรพันล้านน่ะจะเป็นต้นตระกูลของเพชรบรรณาแล้วก็ นี่แหละเป็นแหล่งที่แตกสาขาไปเป็นไม้ตัว ใหม่ๆเยอะแยะไปหมด ก็อันนี้ไม่ต้องห่วงนะเรื่องเรื่องการให้ดอกดอกจะโตแล้วก็สวยสมบูรณ์นะการให้ดอก ดีมากแต่ว่าปัญหานี้คือไม้ไม่สมบูรณ์เองไม้อายุมากแล้วไม้เขาแก่แล้วครับผมก็จะออกช่อดอกมาแบบนี้ อย่างนี้นะครับผมบอกช่อดอกมาแบบนี้ ถ้ากิ่งเยอะๆแล้วก็ไม้ที่สมบูรณ์ดอกจะเต็มต้นจะดูสวยเวลาออกดอกจะไปร่วงทั้งหมดแบบนี้แหละ อันนี้มาอธิบายให้เข้าใจนะครับผมอันนี้ผมไม่กล้าเขี่ยเกสรนะเขี่ยติดไม้ติดง่ายมากแต่ว่า มีชนชมสีอยู่ที่บ้านนะก็เลยไม่กล้าเขี่ยถ้าท่านเอาไปเลี้ยงท่านก็เอาไปแยกต่างหากแล้วก็ไปเขี่ยเกสรเรา ก็มาอธิบาย ให้ทราบว่าเพชรพันล้านก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณแล้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ